มาตรฐานนะ เขียนชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเขาสิลัก สวัสดีครับ โดมออนซอนดี เดี๋ยววันนี้ อยู่ค่ายบั้งไฟไผ่สีทอง เดี๋ยวสิไปอัดหกหุน โบสถ์หน่อยทิ้งกำลัง ทำการหายซัก ขอกซ้ายอยู่อยู่บอก คุณพุ่น คนเถียงกันกับเมียอยู่พุ่นทำเท่า น่ารักน่ารัก
อิหยังก็ ให้เมียอั่นอุ่นกาแฟให้เขาบ่อุ่นให้
ฮะ
เถียงกันเรื่องหยังอุ่นกาแฟ
บอกว่าไปตากแดดก็ไม่เชื่อ โอ้ยกาแฟครับกาแฟกับกาแฟเย็นว่าสิกินฮ้อน
เมียใส่ยากว่าติ
เออกำลังใส่เทื่อเดียวหนึ่ง
ทุเทื่อบ่ได้ใส่บ่
เทื่อเทื่อกับใส่
ทุเทื่อก็ใส่อยู่
เมื่อนี้กำลังใส่เทื่อเดียว
เออมันนี้กำลังใส่เทื่อเดียวเด้อเขาว่า
ใส่พวกเทื่อเดียวหนึ่ง
ให้โบกให้ให้โบดเขาบล็อกหัวให้
เอาขันอัดคือบ่เฮ็ดเองหมดซุอย่างโลด
เนี่ยอัดอย่างเดียวเนาะ
เฮ็ดเอง
อัดอัดอัดอย่างเดียว
เป็นท่าต้นหน่อยเบิ่งแหน่ เดี๋ยว
โตรามสอง
แต่โตโนโต
อันนี้โตรามสอง
ร้อยน้ำมันบอก
ต้องเฮ็ดให้ละเอียดแน่ มันมาเฮ็ดอยู่ค่ายใหญ่ค่ายโตเดี๋ยวมันสิเสียชื่อค่ายเพิ่น ใส่ก็ต้องใส่ละเอียดแน่น้อยเลย
บ่ใช่นี่ มันใช่ละเอียดได้นี่
จะบอกอย่างนั้นว่าหูยังเสียกว่าอีก
เออ บอกไปแล้วนะที่ไปห่อเอาไส้มูนมานำไส้ตัวเขาจุดลงไฟอยู่หันนั่น
เออ
เดี๋ยวก็สอบไปน้ำวันนี้ก็สอบไปน้ำใส่ไส้หันมา
หกหุนหกหุนหกหุน บ้างแรกเทื่อแรก ที่สีอัดเอง ตรงหลังไม่ได้ซื้อเขาครับเขาส่งมารีวิว เอาละครับตอนนี้ก็ ยัดใส่บอกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถาโบสไปเอามือนะครับ ทุกอย่าง ที่อัดมือนี้นะครับ เขาใส่ของไผ่สีทองหมด ว่าง่ายๆก็คือแปะ หมันคือเก่าหมันหมันนะลุย
หนึ่งสับ
มือหัว
อืม มือหัว มากขนาดนี้มือหัว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้ย
อัดเทียนเรียบร้อยแล้วเด้
อาเทียนมายังมายุ่ง
โอ้ไม่กระยุ่งหมดแล้วเนาะหมกไฟ โนหนึ่ง
อืมโน่หนึ่ง
แต่ว่า สิเป็นสามสิบเซนเดี๋ยวมันสิได้หน่อยได้หลายสำใดก็บ่ฮู้ละ เพราะว่า อัดสามสิบเซนนะ
มึงคุยขี่แขวนะครับเอาเปิดเปิดอันนี้มันออกก่อนนั่นการน็อตการออกบ่
อัด อัดสามสิบเซน
อ่า
เป้าก็ออกเลยน็อตนะ
เอาเบิ้ง มือดันไว้ข้างผีตรงแน่
โม่ขันน็อต
โอ้เป่าออกง่ายใช่ป่ะ แสดงว่าบ่แน่นแน่นะครับบางนี่ โน่หนึ่งแปลว่าคำแตกเด้อ
แตกหนึ่ง แตกก็แตกหนึ่งเลย
แตกหนึ่งโน่หนึ่งนะครับ ภาษา
สามสิบเซนสามสิบเซน
บอกภาษาฝรั่งโน่หนึ่งเนี่ยหมายถึงที่หนึ่งบ่หรือจังไหน
นัมเบอร์วัน
number one เขาก็เขียนว่าโน่หนึ่งว่ะบันโน่ซื่อๆนี่มันคือโน่เห็นอย่างโน่แปลว่าไม่นี่เดี๋ยว
อ่ะ
มันบ่คือกันบ่
โนแปลว่าไม่
นั่นเดี๋ยว
ไม่แปลว่าแตก
ตอกออกคุณค้อนทั้งหลัง โน่หนึ่งแตกหนึ่งไม่หนึ่ง นั่นค้อน
สามสิบเซนมามารุ่น
พี่พี่เอามาพี่เอามาพี่
ไปมองไหนข้องไหน
นี่ครับยก
เอ้ย
ประมาณ
ลองกดมา
ยกใส่กา งามบ่เนาะ ควักควักออกควักกันนะคุณ
มาตรฐาน
พอพอมันออกแม่อ้อม เอามือดันขึ้นก็ได้สองขางว่างลงเอามือดันไป เอามือกดลงสองขาง กดหมองหัวทั้งสี่ที่เออ อ่า
มาตรฐาน
ง ามบ่เนาะมาชมกันนะครับ
เอาทีเลยบ่บด
เทเลย
เอาทีเลยวะ
บ่เทกับไปแห่ออมบ้านก่อน
โอ้ย
คืออะไร
มึงเด้อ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 
น้ำบ่ล่ะ เอาไปแห่ออมบ้านบ่ดีบ่ โอ้ยพอนี่โปรดของชนะคือเลี้ยงจะทิศ ก้าวซ้าย
มึงเด้อมึงเด้อ มึงนะอย่าว่าบ่เบิ่ง
งูกินเขียด
มันมันนะ
เราไปจูดกันแน่ใครเสียมันหมา แวบนี่คือใคร
มาตรฐานนะ มาตรฐาน
ดึงตลับเมตรลงดู ยกขึ้นมาโชว์บ้าง
เพราะว่าบอกเขาเป็นบอกมาตรฐานบอกไฟสีทองบอกมาตรฐานนะ
คนบ่เป็นการ์ดเป็นบ่
อัดบ่เป็นก็อัดเป็นเห็นบ่
อัดบ่เป็นการ์ดคือนะครับ
อัดบ่เป็นก็อัดเป็น
เขาเขา
อืม
เขาสิสั่งสิมีเวลาได้มาอัดให้เขาบ่ล่ะ นะ
เดี๋ยวให้ลูกน้องว่าอันอันนี้ให้
อะไร
ประมาณ
สามสิบ
สามสิบสี่
สามสิบห้าละรวมเสือ
เออ
สามสิบห้าเซน
สามสิบสี่สามสิบห้าเซนพอดี
ถ้าจะสันสันมันก็ยาก
ได้พอดีพอดี
ทำนี่ละสำ
โอ้ลำตัวงามลำตัวงาม
ตะกี้อัดสามสิบเส้นมันเฮ็ดได้หลายคือคนก่อนเนาะ ตะกี้มันจำเหนียเลย
ลำตัวงามสามสิบสามสิบห้าเซน
จางมัน ตะกี้สามสิบเส้นเนี่ยมันขอนหล่อนมันไม่ซ้ำนี่นึง ก็เลยว่าตะกี้พากันอัดคืออัดขันแห้งใช่เนาะ
มาตรฐานมาตรฐาน
นะครับมาดนะครับ ไปเราติดตามผลงานเพิ่นนะครับ โดมออนซอนเดย์กับหกหุนสั่นสามสิบสี่เส้น
หัวสีสม
บ้างแรกนะครับ หัวสีส้มไป ติดตามกัน
เขียนชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเขาสิลัก โดมออนซอนเด โนหนึ่ง ฝากพี่น้องนะครับติดตามผลงานบางนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอัดหมกไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับหมันๆนะ